ก็ <coughs> สวัสดี ญาติโยมทั้งหลาย กาลเวลา ล่วงเลย หมุนเวียน เปลี่ยนไป เราก็ ถ่ายทอด เอาบางสิ่งบางอย่าง ลงในสื่อโซเชียล ลงใน YouTube ที่ทำ เล่นๆสนุกสนุก พอไม่ให้มัน เหงาหงอยเศร้าสร้อย เรามีกิจกรรม อะไร หลายๆอย่าง เราไปที่ไหน ไปทำอะไร เราไปทำกิจ ของเรา เช่นเรียกว่าไปอยู่ ปริวาสกรรม เป็นกิจ ของพระเจ้าพระสงฆ์
หมดเลย
ที่กระทำ
ดังนั้น หลัก ของพระพุทธศาสนา ของหลวงตา
ในบางครั้ง
เราปฏิบัติก็ดีมันต้องละ
หลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เราถ่ายทอด
รู้เดี๋ยวเราเชื่อมโยงความรู้ที่เกิดเป็นกลาง
มันเป็นแบบซ้ำๆเดิม
เราเชื่อมโยงความรู้ไปด้วยกัน
ๆคือการเข้าไป
แต่ประกอบ
ปริวาสกรรม
จะเป็นแบบนี้อันนี้ก็คือได้
แต่ที่ สถานที่นั้นๆ ซึ่งบางปีเราก็ ไปที่เดิม บางครั้งเราก็เปลี่ยน สถานที่ และแต่ละที่เราก็ได้ถ่ายทอด ในอิริยาบถ ของ อิริยาบถนั้นๆ ไม่ว่าจะเป็น กิจกรรมบางอย่าง
เจริญพรญาติโยม ที่บริเวณ
การ
ธาตุเชียงแห
ปฏิบัติประพฤติ
ตั้งอยู่ณจังหวัดน่าน
ที่ พระเจ้าพระสงฆ์
บ้านม่วงตึ๊ด
กระทำ
บ้านม่วงตึ๊ด หลังจากเราเข้าไปพระธาตุ
ก็พยายามถ่ายทอดเอา สิ่งที่ ดีๆให้ ซึ่งสื่อโซเชียลทั่วไป เห็นว่าเป็น สิ่งที่ไม่ตื่นเต้น ไม่เหมือนข่าวที่ พระเจ้าพระสงฆ์ไปประพฤติผิด นอกลู่นอก กรอบ เพียงแค่ช่วงข้ามวันข้ามคืน ข้ามเวลานาที ก็ เป็นข่าว เป็นคราว ส่วนข่าวที่ เขามีการประพฤติปฏิบัติ ไม่มี ถึงมีก็ ขาดความ สนอกสนใจ หรือสนใจโดยน้อย ดูเพียงผ่านๆ เพียงเห็นว่า มัน ไม่ตื่นเต้น มันไม่เป็นข่าวคราว ต้องเรียกข่าวคราวข่าวคาว ซึ่งทำให้ภาพพจน์ ของ พระเจ้าพระสงฆ์ ไปในทางที่ไม่ดี เขาจะชอบ ประโคมข่าว อย่างที่เป็นข่าวทั่วๆไป ในสื่อ โทรทัศน์ สื่อเฟซบุ๊กโซเชียลอินเทอร์เน็ตทั่วไป ที่เสนอ และถ่ายทอดข่าว ที่พวกเรา ได้กระทำ ทั้งรู้เท่าไม่ถึงการ หรือรู้ แต่ยังฝืนที่จะทำ แต่สื่อ ที่ออกไปนั้น มันรวดเร็ว และว่องไวทันใจ สร้างความอับอายเสื่อมเสีย และผู้คนก็ ชอบที่จะติดตามใน ข่าว ประเภทจำพวกนี้เสียเป็นส่วนใหญ่ แต่ที่ที่ประพฤติปฏิบัติ ในการประพฤติ ที่อยู่ใน ขอบในเขต ในดินแดน รถพระธรรม พระสงฆ์ ผู้ประพฤติดี อยู่ในหลัก ของเสขียวัตร ไม่ค่อยจะมีผู้ถ่ายทอด แนะนำไปเผยแผ่ ฉะนั้นก็จะขอ นำเสนอ ที่ได้เคยกระทำประพฤติปฏิบัติ ซึ่งเป็นคลิปเก่าที่ลงใน YouTube ในแต่ละคลิป ในสถานที่นั้นๆได้เอามา ให้ได้ดูได้ชมกันอีกครั้งหนึ่ง